แอนโดรกราฟิช Refreshing Mouth Spray สเปรย์ระงับกลิ่นปากหลังรับประทานอาหาร และลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน
กลับมาคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่เราทิ้งท้ายกันเอาไว้ค่ะว่าประชาชนประเทศไทยอย่าเผลอ ถ้าเผลอปุ๊บเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบรีบแบบลุกลี้ลุกลนมาเราจะเรียกว่าอะไรดีอะมา ปล้นกลางแดดหรืออะไร <laughs> เราจะใช้คำว่าอะไรดีอาจารย์เขาจะ
มันไม่ใช่ปล้น
เร่ง
รีบมาทำ
กลางแดดธรรมดาคุณนุกมันใส่เสื้อแดง
สปีด
เขาเรียกว่าอะไร
แขวนกระดิ่งแล้วปล้นเลย คือกลัวคนจะไม่รู้ว่ามันปล้นดื้อๆเลย
<laughs> ค่ะค่ะก็เรื่อง ทรัพยากรทางทะเลในอ่าวไทยแล้วก็เรื่องอธิปไตยของเราแล้วหนึ่งเรื่องกับละอีกล่าสุดที่วันนี้เราจะคุยกันก็คือเรื่องของ Entertainment Complex เราเกริ่นกันไปแล้วว่าอยู่ๆเนี่ยมันก็จะมีงานใหญ่ เขาเรียกว่าการจัดประชุมสุดยอดไทย Entertainment Complex 2024 เลยนะคะแล้วก็งานนี้เนี่ยคือเข้าไปดู ในเว็บไซต์เดี๋ยวให้ทีมงานเราเอาขึ้นมาด้วยนะคะคือเขามาในคราบของเอกชนคือเอกชนเป็นคนจัดโดยแบบบริษัท
ครับ
organizer ใหญ่เลยอะค่ะชื่อวินนามีเดียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เอากำหนดการของงานนี้เนี่ยขึ้นในเว็บไซต์ของเขาอะนะคะว่าไทย Entertainment Complex Summit นะคะจัดขึ้นสัปดาห์หน้านี้แล้วค่ะ 2-4 ธันวาคม 2024 ที่โรงแรมใหญ่กลางเมืองเลยย่านสุรวงศ์นะคะเชน Marriott เลยแล้วก็ มีโปรแกรมแบบ 2-3 วัน 3 วันนะคะคุยกันเรื่อง Entertainment Complex นะคะโดยน่าสนใจตรงไหนตรงนี้ค่ะ Attend this timely summit to ก็คือว่างานนี้เนี่ย เรามาแล้วเราจะได้อะไรบ้าง แล้วก็ใครจะมาร่วมประชุมบ้าง Who will you meet นะคะใครที่จะมาร่วมประชุมบ้างประกอบไปด้วยมีทั้ง เป็น President หรือ CEO ของ International Casino Operator ก็คือผู้เจ้าของคาสิโนใหญ่ๆหลายเจ้าเนี่ยจะมา มีทั้ง CEO ของ โรงแรมเชนใหญ่ๆก็จะมาใช่ไหมคะ แล้วก็มี Provider of Entertainment Offering ก็จะมา มี Government Agency Responsible for Overseeing Registration and Enforcement คือเหมือนกับเป็นตัวแทนจากรัฐบาลก็จะมานะคะ แล้วก็ มีทั้ง บริษัท law firm แล้วก็ที่ปรึกษาด้านกฎหมายคือครบวงจรนะคะ law firm ก็จะมาในแง่ของการแบบให้คำปรึกษาการก่อตั้งการลงทุนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะมีแบงก์แล้วก็นักลงทุนธนาคารแล้วก็ investor ก็จะมาร่วมฟังด้วยเรียกว่าแบบครบวงจรครบ loop อะที่จะก่อให้เกิดคาสิโนได้อะตัวแทนจากเอกชนตัวแทนจากรัฐบาลตัวแทนจากนายทุนแค่นี้ก็ครบแล้วนะคะแล้วเขาบอกว่า
ที่สำคัญก็ต้องตัวแทนจากอะไรนะที่ปรึกษาฮุนเซนมาถึงจะสำเร็จนะ
อืม
เนาะถ้าอย่างนั้นไม่มีทางเกิดหรอก
<laughs>
คนคนนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้เกิดได้
ใช่ แล้วงานนี้เนี่ยจะได้อะไรบ้าง
อ่า
คือเขาบอกว่า build relationships with key government department and decision maker คือมาสร้างความสัมพันธ์กับ ส่วนราชการส่วนรัฐบาล
รัฐบาล
แล้วก็คนที่มีอำนาจตัดสินใจอะค่ะ
อ่า
decision maker
ถูกต้อง
คือใช่ไหมคือจะให้เป็นนักลงทุนคุยกันก็เท่านั้นถ้าผู้มีอำนาจหรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจไม่มา
เขาเรียกว่าอะไรนะ matching เหรอ matching จับคู่คุยกันเออ
matching ใช่ ใช่ใช่นี่มันนัดเดทอ่ะนัดเดท matching จับคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้มา
ใช่ใช่ใช่
meet potential partners คือ
จะเอาที่ไหนเชียงใหม่กรุงเทพพัทยาแต่ยังไงก็ต้องแบ่งไปที่บุรีรัมย์บ้าง
ค่ะ เออเออเนี่ยได้มา matching กันได้มาพบปะกับ คู่ค้าทางธุรกิจหรือลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยที่มีศักยภาพใช่ไหมคะได้มา discuss แล้วก็สร้าง network สร้างเครือข่ายกันเพื่อที่จะก่อตั้งคาสิโนคือมันคือแบบงานใหญ่อะอาจารย์งานใหญ่จนเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วอะ <laughs> เรามาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ รัฐบาล รัฐบาลรู้หรือเปล่าหรือรัฐบาลมีส่วนร่วมอะไรหรือเปล่าในการสนับสนุนงานครั้งนี้แล้วมันถึงเวลาแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
คืออันแรกนะ
เออ เนี่ยค่ะ
ก็คือว่าความเจ้าเล่ห์ คือสภาพสังคมเราแย่อย่างเมื่อกี้ก่อนหน้าเราได้พูดว่ามีทั้งการเขาเรียกอะไร อาวุธปืนการฆ่ากันตายเต็มไปหมด แล้วการ
อืม
ความเดือดร้อนในชีวิตสังคมที่มันแย่อยู่แล้วเนี่ย มันจะแย่ยิ่งขึ้นรัฐบาลไม่กล้าออกหน้ารัฐบาลต้องใช้
ยาเสพติด
ค่ะ
เอกชนออกหน้า
หนี้สินเยอะแยะ
แล้วก็ต้องเป็นเอกชนต่างประเทศนะ เอกชนต่างประเทศเพราะอะไรรู้ไหมจะได้บอกกับชาวต่างประเทศได้ว่าเฮ้ยมึงมาประเทศนี้สิไอ้ประเทศเนี้ยไอ้ประเทศไทยเนี่ยแม่งยิ้มอย่างเดียวและโกงกันอย่างเดียวขนาดนายกมันยังโกงเลยอดีตนายกใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดว่าประเทศนี้เนี่ยเหมาะมากที่มึงจะมาทำคาสิโนแต่มึงใช้คำว่าอะไรที่พยายามพูดกันคาสิโนเป็นจุดเล็กๆอย่างอื่นเยอะแยะหมดทำไมไม่พูด ขอโทษประเทศที่เขาทำคาสิโนกันเนี่ย มันรายได้มันมาจากการพนันการหนีภาษี การทำของเถื่อนอีกหลายอย่างเยอะแยะ นั่นต่างหากที่เป็นรายได้ไม่ใช่คาสิโนเปิดเผยหรอก เพราะงั้นเนี่ยประเทศไทยเหมาะมาก มันเป็นศูนย์รวมโดยเขาเรียกโดยตำแหน่งของมันเนี่ยอันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลางของอาเซียน เหมาะมากที่มาลงทุนรัฐบาลมันก็ขี้โกงกันโดยเฉพาะอดีตรัฐบาลที่คนเป็นนายกที่ทักษิณ
อืม
วันนี้ลูกมันเป็นนายกเฮ้ยมาเลยแล้วมันก็มีอำนาจด้วยเพราะงั้นเนี่ย มันเหมาะครับที่จะจัดรายการทำคาสิโนในบ้านเรา ในหลายๆจุดนะอย่างน้อย5จุดในจุดที่เป็นการท่องเที่ยว1เชียงใหม่อย่างที่คุณชัยพันธ์บอก2ภูเก็ต3เนี่ยมันก็มีกรุงเทพนี่แหละ ก็คิดว่าจะเอาคลองเตยตอนแรกเห็นไหม มาเป็นแหล่งคาสิโนเพราะมันแบบเดียวกับซิดนีย์ที่มันมีเรือด้วยเป็นท่าเรือด้วย ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยรัฐบาลคุณทักษิณไม่ได้คิดหาอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรเฮียเฮีย ดีๆไม่คิดเลยคิดแต่เรื่องเฮียทั้งนั้นแหละ เพราะงั้นรายได้คิดอย่างนี้ผมจะบอกให้มีแหล่งบันเทิงแห่งหนึ่งนะ จะเปิดคาสิโนเนี่ยมาจ้างเพื่อนผมนะเป็นผู้ใหญ่มากเลย เดือนละ3 ล้านบาทเพื่อมันจะตั้ง คาสิโนเพราะงั้นคนวิ่งเต้นเรื่องคาสิโนนี่ได้เงินกันเยอะนะผมจะบอกให้ นี่แหละ
เดี๋ยวใครจะสร้างใช่ไหมแต่ละที่ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าแสนล้าน
ใช่ ใบละเท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามว่าใบละเท่าไหร่
จ่ายก่อนนะครับ
ใช่
จ่ายก่อนขนาดพลังงานนะคุณจะทำโรงไฟฟ้าคุณยังต้องซื้อเขาเลยเมกะวัตต์ละเป็นล้านเพราะฉะนั้นไอ้คาสิโนนี่ไม่ต้องห่วงมันจึงรีบทำไง แล้วใครที่จะอนุมัติได้ถ้าไม่ใช่รัฐบาลแล้วถามช่วยถามที่ว่าลาวอ่ะเจริญขึ้นไหมมีคาสิโน
อืม อืม
เขมรคนในเขมรดีไหมมีคาสิโน ในทุนทั้งนั้นแล้วก็รัฐบาลนั่นแหละมันกอบโกยกันไปคุณถามพม่ามีเปล่าพม่าก็คาสิโนคุณไปดิและตรงน้ำพุด่านใหม่นะที่จะไปทวายอ่ะปรากฏว่าใครก็ในทุนนั่นแหละมันไปยัดเงินกับรัฐบาลพม่าสร้างคาสิโนและใครไปเล่น เห็นไหมก็นี่แหละคนไทยแล้วคุณยังจะมามอมเมาอะไรในแผ่นดินนี้อีก ไหนว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินพุทธ คุณทำอย่างนี้ถามว่าไปดูเลยผมก็เคยไปลาสเวกัสที่ออสเตรเลียนะไอ้ที่กันเขาควบคุมอย่างเข้มข้นแม้แต่สิงคโปร์ แต่กันนั้นก็ตามรอบๆข้างสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือปัญหาสังคม ที่สิงคโปร์เนี่ยปรากฏว่ามีอะไรนะคนไปหากินข้างๆอ่ะที่เขาเคยอยู่อย่างสงบสงบพอใกล้คาสิโนมีคาสิโนก็มาเช่าบ้านอยู่แล้วพวกเนี้ยก็ก่ออาชญากรรมแล้วก็มีผู้หญิงหากินมีอะไรสารพัดเนี่ยคนที่สิงคโปร์ก็เล่ามาว่าเขาไม่อยากให้มีแต่รัฐบาลต้องการเอาเงินเข้าไปแล้วก็รัฐบาลได้ประโยชน์ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับกับคาสิโนนอกจากจะมอมเมาเราเป็นประเทศที่ ไม่มีคาสิโนนะคนอื่นเขามีหมดแล้วจะต้องมีไปหา บิดรมารดามึงเพื่ออะไร วันนี้ก็จะหายนะอยู่แล้วแผ่นดินนี้มันไม่ได้มาช่วยเศรษฐกิจอะไรขึ้นมาเลยกับไอ้คาสิโนยกเว้นว่าสตังค์จะเข้ากระเป๋ามึงเพื่อไปเลือกตั้งเที่ยวหน้าเท่านั้นแหละ
อืม อืม อืมค่ะถ้าไปดูในกำหนดการเขา3วันเนี่ยนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่2เนี่ย ก็ จะ มีเริ่มวันจันทร์ที่2เป็น ช่วงเย็นนะคะ register ลงทะเบียนนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วก็มาเป็นวันอังคารที่3เนี่ยจะมี conference กันตั้งแต่ช่วงเช้าช่วง 9:50 เนี่ยมีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ไปร่วม summit ในครั้งนี้ด้วยเขาจะไปพูดถึงแบบ อะไรอะ infrastructure ของกรุงเทพไปพูดถึง Master Plan เกี่ยวกับ climate change ของกรุงเทพอะไรต่างๆคือไปร่วมในงานนี้ด้วยสำหรับผู้ว่ากทมนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีบรรดาแบบ CEO ของบริษัท iGaming อะไรต่างๆที่มาร่วมงานด้วยก็มีรายชื่อของ CEO มีรายชื่อของบริษัทมาที่จะเข้าร่วมงาน summit ในครั้งนี้โอ้หลายคนเลยค่ะไปดูกำหนดการได้ตลอด3วัน งานใหญ่งานใหญ่ งานใหญ่ที่จัดขึ้น
เพราะมันเป็นงาน
เป็นแบบ blind date ธุรกิจหาคู่
เร่งด่วนไงนโยบายเร่งด่วนของคนชื่ออุ้งอิงไง
<chuckles>
เขาบอกงี้เขาบอกว่าเวลาอุ้งอิงจะพูดอะไรเนี่ยนะต้องมี
อืม
iPad อันเล็กๆใช่ไหม เขาบอกพ่อเขาอยู่ในนั้นแหละมันไม่ใช่อุ้งอิงพูดเอง
<chuckles>
เพราะงั้นเนี่ยพอพลิก iPad เนี่ยมึงเจอพ่อทันทีเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ
นี่แหละคือสิ่งที่ว่านโยบายพ่อไงพ่อเนี่ยเป็นนายกตัวจริงแต่ว่าตัวของอุ้งอิงนี่มันไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จบปริญญาตรียังมีปัญหาอยู่เลยอ่ะมึงจะมาเป็นนายกได้ยังไง
ค่ะ
นี่คือปัญหาของตระกูลนี้แหละ
ค่ะ ค่ะคาสิโนนี่อยู่ใน10นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลด้วยนะคะ
เร่งด่วนใช่ พูด
ใช่
ใช่ค่ะคือ
ถึงเลย
เพราะว่า
เขา
Entertainment Complex
จะเอา
ก่อนจะไปกูต้องเร่งแดกด้วยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันใช่ไหม
<chuckles>
ทุกอย่างนี่ที่ทำเนี่ยถาม
เขาจะเอาธุรกิจ
ประชาชนได้อะไรคนจนจะได้อะไรคุณอะไรจะเอาเงินตรงนี้มานักท่องเที่ยวมามันไม่ได้เที่ยวเพราะคาสิโน มันเที่ยวเพราะเรามีสิ่งดีๆเยอะแยะไป ใช่ไหมคุณจะต้องมาใหม่เพื่อนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นมันโกหกตอแหลกันทั้งนั้นแหละไอ้เรื่องพวกนี้มันจะเอาเงินเข้ากระเป๋ามันนั่นแหละ
อืมอืม อืม
คือผมอยากจะบอ
มันไม่มีอะไรที่จะ
อืม
กว่า
ดีกับประเทศชาติเลย
พวกรัฐบาลเนี่ยเขาจะพูดอยู่สองเรื่องหนึ่งถ้ามีคาสิโนแล้วเศรษฐกิจจะดีรายได้จะเข้าประเทศเยอะ นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ก็เหมือนกับน้ำมันอ่ะเหมือนไอ้ทรัพย์สินใต้ทะเลเนี่ยถามว่าคนไทยมันได้ซื้อน้ำมันถูกหรือเปล่า
นะ
คนไทยภาคใต้ต้องไปมาเลแล้วเอาน้ำมันจากมาเลเข้ามาเติมน้ำมันเพราะอะไรมันถูกกว่าประเทศไทย แล้วคุณตั้งบ่อนเนี่ยนะ
ขุดบ่อเดียวกันนั่นแหละ
คุณตั้งคาสิโนแล้วบ่อนเถื่อนจะหมดหรือเปล่า ไอ้บ่อนออนไลน์จะหายไปหรือเปล่า
ไม่มี
มันไม่หาย
ทางหรอก
ค่ะ
มันแก้ไม่ได้หรอก แล้วก็ภาษีเนี่ย ไว้ใจคุณทักษิณได้หรือเปล่าถามหน่อยคำเดียว ไอ้ภาษีมึงยังหนีภาษีเลยใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศไทยมันเป็นประเทศควรจะมาสร้างคาสิโนหรือสิ่งที่มันเป็น ไอ้สิ่งที่มันไม่ได้ว่าดีกับชาติบ้านเมือง นี่คือประเทศเราล่ะ
ค่ะค่ะส่วนคดีอื่นๆนะคะคดีอื่นๆกรณีของสามารถเจนชัยจิตวณิชก็ ล่าสุดเนี่ย ทางราชทัณฑ์ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ค่ะเพราะว่านายสามารถเขาประกาศอดข้าวคืออดข้าวมาหลายวันจนมีอาการอ่อนเพลียนะคะก็ส่งตัวไปที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนื่องจากอ่อนเพลียหลังอดอาหารมาเกือบ4วันเนื่องด้วยนายสามารถไม่ได้รับประทานอาหารมาหลายวันตั้งแต่ก่อนเข้าเรือนจำแล้วก็เลยมีความดันตกเล็กน้อย
เขาจะลดความอ้วน
<laughs>
<laughs>
เออเออน่าจะได้แบบว่าควบคุมน้ำหนักตอนนี้ใช่ค่ะ
ถือโอกาส ใช่แล้วจะไปนอนชั้น 14แน่เลยวางแผนจะลองไปดูชั้น14
มีความดันตก โอ้ มันมีโมเดลของคนคนนั้นอยู่อะไรอย่างงี้ประกอบกับมีความเครียดค่ะแต่ไม่ได้มีอาการปวดท้องร่วมด้วยนะคะทำให้ช่วงเย็นเมื่อวานต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ยืนยันว่าสามารถเนี่ยนายสามารถเนี่ยได้ดื่มน้ำแต่เพียงแต่ไม่รับประทานอาหารหลายมื้อเท่านั้นเองนะคะแพทย์ก็ประเมินแล้วก็วินิจฉัยว่าส่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็พออะไรอย่างงี้
มีอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของนายสามารถที่โดนข้อหาฟอกเงินแล้วก็สมคบกันฟอกเงินนะคะแล้วก็ร่วมกับมารดาแต่ว่าแม่เนี่ยได้ประกันตัวไป
เห็นว่าแม่ก็แซ่บไม่ใช่เหรอไปออกรายการเมื่อวานนี้
อืม ส่วน โอ้โห
บอกมีคนบอกว่าเหมือนกันเลยแม่ลูกเหมือนกันเป๊ะเลย
เขาบอกว่า ใช่ใช่ใช่ ดูช้างให้ดูหางดูสามารถให้ดูแม่ <chuckles>
พูดแบบเดียวกันคิดแบบเดียวกัน
เออ เออเออส่วนมือยิงที่หนองบัวลำพูนี่ล่าสุด ประสานขอมอบตัวแล้วนะคะกลัวว่าจะถูกวิสามัญก็เดี๋ยวดูว่า จะไปมอบตัวจับกุมอะไรกันที่ไหนได้นะคะนอกจากนี้ค่ะมีรายงานกรณีของบิ๊กโจ๊กค่ะผู้จัดการออนไลน์พาดหัวข่าวว่าสะพัดอนุกรรมการปปช.ไม่ชี้มูลโจ๊กคดีเว็บพนันมินนี่โดยให้ทางคริสนายตำรวจคนสนิทเนี่ยมีความผิดเพียงคนเดียว <laughs> อันนี้ยังเป็นแหล่งข่าวอยู่นะคะเดี๋ยวต้องติดตามอย่างเป็นทางการว่าอย่างไร ค่ะเขาบอกว่า แหล่งข่าวจากคณะกรรมการปปช.ค่ะแจ้งว่าคณะอนุไต่สวนคดีเว็บพนันมินนี่นะคะที่มีนายเอกวิทย์วัชวัลคุกรรมการปปช.เป็นประธานพิจารณาสำนวนไต่สวนการทุจริตภาครัฐนำเสนอให้คณะอนุกรรมการลงมติซึ่งที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่มีพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจค่ะ มีมติ 4-1 ให้สำนักงานปปช.รับสำนวนคดีของบิ๊กโจ๊กกับพวกค่ะรวม5รายมีส่วนร่วมในคดีเว็บพนันมินนี่นะคะปรากฏว่า อย่างที่บอกไปเนี่ยมีรายงานว่าบิ๊กโจ๊กรอด บิ๊กโจ๊กรอดแล้วก็อาจจะเป็นนายตำรวจคนสนิทเท่านั้นก็คือพันตำรวจโทคริสปริยเกตนะคะที่ต้องรับผิดไป
โดน เนี่ยทำไมทีู่
เดี๋ยวด
คำถามว่า
ข่าวอย่างเป็นทางการ
ทำไมก็ถึงจะต้องไปเป็นประธานปปชปปงนู่นนี่นั่นก็เพราะมันมีผลเรื่องพวกนี้แหละหรือเข้าไปเป็นกรรมการ นะทำไมถึงดันทุลังจะ เป็นสีดาลุยไฟเข้าไปเป็นประธานของแบงก์ชาติอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะมันมีผลแบบนี้นี่แหละเข้าใจไหมครับ
อืม อืมอืมค่ะ <laughs>
ก็ถึงแต่งตั้งพวกเองอะไรกันอย่างนี้แหละเส้นสาย
เรื่องของโจ๊กนี่ ค่ะ
ถามบิ๊กโจ๊กสายก็มาจากไหนล่ะก่อนนั้นก็เป็นลูกรักใครล่ะแล้วใครเป็นคนแต่งตั้งพวกนี้ล่ะใช่ไหมเราต้องดูสิว่าเส้นสายไปยังไง
ค่ะค่ะ อืมอืม สามารถนี่ก่อนหน้านั้นก็เป็นผู้ใกล้ชิดสนิทกับผู้ยิ่งใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> งานนี้ก็เลยแบบแหม เละเป็นโจ๊กไปตามๆกันค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของชวนคิดชวนคุยแล้วนะคะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราทั้ง3คนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอให้ปลอดภัยโรคภัยไข้เจ็บทุกคนครับ
สวัสดีครับ